สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง TNK28 Channel นะครับครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Last Island of Survival นะครับครับวันนี้ก็ยังอยู่ในเซิร์ฟเดิมนะครับ ตอนแรกก็กะว่าจะไปหา raid บ้านกันนะครับ แต่เห็นน้องบอกว่ามีบ้านบอทที่ท่าเรือเกิดนะ บ้านบอทท่าเรือก็เป็นบ้านบอทใหญ่นะครับ
ต่อไปเลย
บ้านบอทหลังนี้แร่ก็ค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ แล้วก็component ค่อนข้างจะเยอะเลย ไปครับก็เดี๋ยวไปเอาบ้าน
มี
ไปเข้า
บอทกัน
คนบอกว่าถ้าได้บอร์ดท่าเรือจะสบายเลย
เช้า
ตอนเริ่มเซิร์ฟอะไม่รู้ใครพูดจำไม่ได้ละ
มัน
บาย
เริ่มเซิร์ฟปืนหนักไม่ drop ไปน้อง
ไม่ดอกสบายมีปืนเป็นลัง สำลี ปืนเลยแอนเลย
มันมีบ้านขึ้นตรงท่าเรือเหรอน้อง
ฟ้า
ไม่ได้เอาลูกซองมา
มาที่พี่นี่
ใช่ไหม
ผมว่าเก็บเชือกมาเลยนะเชือกเราเริ่มหมดแล้ว
ใช่ไหม สแกนซิ แต่เราไม่มีระเบิดใช่ไหม ไม่เคยหรอก ขอชมขอชมขอชม ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็น นะ
เฮ้ย นี่เกือบหลบไม่ทัน
ของเต็มนะ ผมขอยืมตัวพิเศษ
หมดแล้วนะหมดแล้วนะหมดแล้วนะ
หมดแล้วหมดแล้ว
อะไรอะอะไร
ไม่ค่อยได้ไดเลย เก็บตรงนี้นะ
ใครเอาค้อนมาปะ
ไม่แล้ว
ยิงตรงนี้ผมหน่อยเดี๋ยวผมขอบมอน
ตรงนี้ผมว่ายัง
มาเก็บตรงนี้นะ
เก็บถ้าเก็บ
Follow me.
ฟ้าน้ำเงิน เข้าบ้าน
พี่เนมมีก่อยังพี่เนม
มีมี
ก่อยัง
Follow me.
พี่ฟิลเต็มตัวเลยวะเอาไหมเนี่ยอยากเสียดายวะ
เอา มาเก็บนี่มาเก็บนี่ดีกว่านี่ของ
เอาละครับ ตอนนี้ก็เจอบ้านแล้วนะครับ ดูเหมือนว่าจะมีบ้านซ่อนอยู่บนภูเขานะครับ พวกนี้ก็เป็นพวกที่ลงตั้งแต่ต้นเกมนะครับ เห็นน้องบอกว่า เป็นมีม้าบินตั้งแต่วันแรกเลยนะ แล้วก็น้องเขาก็เลทแตกไปแล้วนะครับ ดูเหมือนว่าเขาจะลงต่อนะครับ ครับก็ดูเหมือนว่าเจ้าของบ้านเขาจะออนอยู่ด้วยนะ ไปครับก็เดี๋ยวดูกันยาวๆเลย โอเคครับ ก็ได้ของมาพอสมควรเลยนะครับ ไปครับก็เดี๋ยวช่วยกันขนของกลับบ้านนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็จะชิงเหรียญแล้วนะครับ ก็คือหลังจากที่ raid บ้านพวกชาวต่างชาติบนเขาไปนะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้เข้ามาในเซิร์ฟนะครับพวกผมก็ไปหาลงเล่นเซิร์ฟอื่นกันนะครับ เหมือนว่าดินแดนมันจะเงียบค่อนข้างจะไวนะครับ ก็ดูเหมือนว่าจะมีพวกลงมาอยู่เหมือนกันนะครับ พวกผมก็ปล่อยชิลเลย ไปครับ ก็เดี๋ยวไปชิงเหรียญกัน ตอนนี้ ก็ on กันหลายคนแล้วนะครับ ก็ไม่ประมาทนะครับ ก็เดี๋ยวเราวางหุ่นไปเล่นกันเลย โอเคครับ ตอนนี้ AirDrop ก็ลงที่ Airport ทั้ง 2 ลูกเลยนะครับ
Follow me.
ก็ถือว่าโชคดีนะครับ เราจะได้ไม่ต้องแยกกันไปนะ โอเคครับเหมือนว่าตอนนี้จะมีคนมาอยู่เหมือนกันนะครับเห็นน้องเขายิงอยู่นะ โอ้ ไปครับก็เดี๋ยวรีบตามไปเติมเลยตอนแรกก็มาแล้วนะครับแล้วน้องทิวเขาหลุดนะครับแล้วก็กลายเป็นกลับไปวิ่งไปอยู่บ้านเฉยเลยนะไปครับก็เดี๋ยวไปนัวกันเลย โอเคครับตอนนี้เหรียญก็แตกแล้วนะครับน้องทิวก็กำลังเอาเหรียญกลับบ้านนะไปครับก็เดี๋ยวไปช่วยน้องออฟกัน โอเคครับ ตอนนี้น้องทิวเหมือนว่าน้องทิวจะหลุดนะครับ น้องทิวเป็นคนถือเหรียญนะ และน้องก็บอกว่ามีม้ากำลังตามนะครับ ไปครับก็เดี๋ยวต้องรีบไปช่วยน้องเลย น้องก็ใกล้ถึงบ้านแล้วนะครับ คือเหมือนว่าเกมมันอัปเดตนะครับ แล้วคือเหมือนว่าน้องจะเด้งค่อนข้างจะบ่อยเลยนะครับ ช่วงนี้ โอเค มาทันพอดีเลยนะครับ ไปครับก็เดี๋ยวรีบเอาเหรียญเข้าบ้านแล้วก็เดี๋ยวตามไปช่วยพวกน้องออฟนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้มา2เหรียญนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเขามาลงมาแค่ชิงเหรียญหรือว่าจะมาฟาร์ม raid ด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็นึกว่าจะไม่ได้นัวแล้วนะ ก็ยังพอมีคนมาให้นัวอยู่นะครับ โอเคครับ เอาไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ สวัสดีครับผม